สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับกระต่ายนะคะ อินเตอร์นะจ๊ะ มาเปลี่ยนช่องใหม่แล้วเป็นช่อง YouTube เป็นช่องอินเตอร์ กระต่ายอินเตอร์นะคะ ทุกคน อ่ะ อันนี้เราอัดสดนะคะ หน้านี่เราสดมากเลยนะเนี่ย สดชื่นนะคะ เอาของมาส่งลูกค้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพบกับบอนนะคะ อันนี้เราก็ชิวๆเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นบอนสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ บอนสตรอเบอรี่สตาร์นะคะฮกหลงนะคะ อันนี้อะไรนะ
สามเอ่อ
สาวน้อยปะแป้ง
ก็อีกประมาณ
สาวน้อยปะแป้ง อันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวดูก่อนลืมนะ
อ่านะคะ โอ้บ้านนี้เขาก็แฟชั่นเหมือนกันแฟชั่นน้องบอลนะคะอ่ะ นี่ค่ะก็กรุงไกเซอร์ของเรานะคะ นี่กรุงไกเซอร์ใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะเยอะอะบ้านนี้ อ่าอ่าบอกชื่อมานะฮะ ถ้ามีสายชนนี่ไม่ต้องอยู่แบบนี้เลยนะคะ ขับเบนซ์เลยจ้ะ <laughs> ถ้ามีสายชนนี่ไม่ต้องนะคะ เราก็จะไปขับเบนซ์กันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้อัดกล้องเขาเหนื่อย เมื่อวานหนูเหนื่อยมากเลยอะ
ตอนนี้กรุงเดนกรุงเดนมาร์ก
อาจารย์ถ่ายรูปไม่ อะไรนะคะ
กรุงเดนมาร์ก
กรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้อะไรคะสรุป
ดูก่อนยังไม่ยังไม่รู้
ให้ดูกรุงเดนมาร์กนะคะ ถ้าเกิดกรุงธนกรุงธนบุรีอะไรถอยไปก่อนนะคะอันนั้นของประเทศไทย อันนี้กรุงเดนมาร์กนะคะ ประเทศเดนมาร์กก็มาที่นี่แล้วนะคะ มาอยู่ที่อุบลแล้วนะคะ ทุกคนคะ ต้องหลบให้เขานะคะ อันนี้น้องคงจะไม่ไหวค่ะ
บางคนเขาก็เรียกว่า ลูกไม้ป่าดำบางคนเขาก็เรียกนะลูกไม้ป่าก้านดำ
อ๋อ อันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ
ไม่รู้สิชื่อมัน
กรุงไกเซอร์แหละ
เหมือน โอ้แต่มันกรุงไกเซอร์นั่นแหละ
อ่ะ กรุงไกเซอร์
แต่สีเขียวคืออีเหนา
อันนี้อะไรนะคะ อันไหนอีเหนา อีเหนาสีขาวไหมคะ
นี่ไงอีเหนาแต่อีเหนาเนี่ยอีเหนามรกต
อ๋ อ อีเหนามรกต
มันเสือกเสือกมันเสือกเขียวก็เลยเรียกอีเหนา
เหนาไปเหนามาตอนแรกเป็นเหนาขาว แต่ตอนนี้เหนามรกตค่ะ ก็เลยเรียกเหนามรกตนะคะ อันนี้เรียกอะไรนะคะ คุณพี่คะค่ะอยากได้ชื่ออันนั้นนะคะอ่ะให้ดูสตรอเบอรี่สตาร์ที่เหมาะกับเรามากนะคะ
ลืมมันลืม
ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดมาไม่
นี่ไปซักผ้ากันนะลืมแล้วนะเดี๋ยว
ไปซักผ้าที่ไหนอะที่เครื่องเหรอ
อืม
อันนี้คือสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ เห็นไหม เห็นสตรอเบอรี่สตาร์ไหมคะ อุ้ยน้องน่ารักเนาะ โอ้โหสตรอเบอรี่สตาร์เหมาะกับการ เอาง่ายๆบอนทุกบอนน่ะ คือน่ารักหมดเลยอะดูแบบ ดูเราเหมือนเป็นแบบสายสายบอนน่ะ อันนี้คือสายบอนนะคะ ทุกคนบอนสีเลยกระต่ายอินเตอร์นะคะ อันนี้ช่องกระต่ายอินเตอร์ ช่อง YouTube คือชื่อกระต่ายอินเตอร์ search เข้าไปเลยนะคะ ก็จะเจอเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนช่องแล้วเมื่อวานเจอ อ่า เจ้าของช่อง YouTube ค่ะ เขาบอกให้หนูว่าเปลี่ยนชื่อซะจำได้นะคะ เอาไปมาแล้วก็จะมีสายนะคะ ทุกคน อันนี้คือหน้าสดนะคะ หน้าสดนะจ๊ะ สดจริงค่ะ เมื่อวานเหนื่อยค่ะ ไม่ไหว เมื่อวานแบบอาจารย์ถ่ายหน้าให้เราไม่ไหว อันนี้เอาของมาส่งนะคะ สรุปแล้วได้ลูกไหมคะ
ตัวนี้นกกระทา
อันนี้นกกระทานะคะ ถ้าเกิดคิดถึงไข่นกกระทาคิดถึงที่นี่นะคะ สายบอลก็มานะจ๊ะ อ้าวแล้วตัวนี้อะคะพี่
หาอยู่ที่จำไม่ได้
โอ้ตายแล้วนะคะ <laughs> กรุงไกเซอร์ใหญ่มากค่ะ อันนี้ชื่นชมของกรุงไกเซอร์นะคะ ใหญ่นะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ พบกับกระต่ายใหม่กระต่ายอินเตอร์นะคะ ช่อง YouTube กดกด subscribe กดตะไคร้ให้หนูด้วย แล้วกดติดตามให้หนูด้วย ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ